สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะจากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะเพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญาลินทัศนีเทวีนะคะรวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานคลิปนี้นะคะก็ เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารกับเทวดาหรือว่ามีเทวดามาบอกเหตุเทวดานิมิตหรือว่าเทวดามาชี้นำว่าให้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเช่นเทวดามากระซิบบอกว่าเช้านี้ให้ไปทำบุญตักบาตรนะจะมีโชคมีลาภเข้าหรือว่าเทวดาหรือเป็นกุมารก็ได้นะคะเราเลี้ยงกุมารหรืออะไรอย่างนี้อยู่บอกมาเข้าฝันบอกว่าแม่ไปปล่อยปลานะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราควรจะพิจารณามีความเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าการเราก็ไม่ใช่ผู้วิเศษไม่ใช่ผู้มีอภิญญาอะไรอย่างเงี้ยเราจะเชื่อใจการสื่อสารของเราได้มากน้อยแค่ไหนจริงๆเนี่ยผู้ถามเนี่ยคิดถูกแล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็พิจารณาถูกแล้วคือใช่ถ้าเรายังไม่ใช่ผู้มีอภิญญานะคะ ถ้าเรายังไม่ใช่ผู้มีอภิญญาและเรารู้ด้วยนะเพราะบางคนเนี่ยก็คิดว่าตัวเองมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอันนั้นจะยากเลยอันนั้นต้องแบบ อาจจะเป็นแบบบุพกรรมนะคะแต่คนที่ปกติธรรมดาเนี่ยมักสงสัยตัวเองไว้ก่อนอยู่ดีๆมาฝันอะไรแปลกๆอยู่ดีๆมาสื่อสารอยู่ดีๆมาได้ยินเสียงหรืออะไรเงี้ยการที่สงสัยตัวเองไว้ก่อนเนี่ยถูกต้องแล้วนะคะเป็นไปเพื่อความไม่ประมาทแล้วเราก็ปฏิบัติธรรมไป ปฏิบัติธรรมไปเดี๋ยวก็สื่อได้บ้างนะคะแต่ก็อย่าเพิ่งวางใจนะมันก็คือของไม่เที่ยงอยู่ดีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีสื่อได้บ้างแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเรามัวเมาลุ่มหลงในอะไรสภาพธรรมพวกนี้สภาพธรรมก็คือการสื่อสารการสื่อสารก็เป็นสภาพธรรมหนึ่งเหมือนกันนะคะธรรมารมณ์นะคะเหมือนกันได้ยินได้ฟังการฝันการฟุ้งการอะไรเงี้ยพวกนี้คือธรรมารมณ์ราคะโทสะพวกนี้คือธรรมารมณ์นะคะธรรมารมณ์เนี่ยไม่ได้แปลว่าอารมณ์ที่เป็นธรรมอย่างเดียวนะแต่เนี่ยมีธรรมดำธรรมขาวธรรมที่เป็นกุศลธรรมที่เป็นอกุศลอย่างเงี้ยนะคะก็จะเรียกว่าธรรมารมณ์นะคะอยู่ในหมวดที่4นะคะกายเวทนาจิตธรรมนะคะอันนี้ก็คือ ก็เป็นธรรมารมณ์อย่างหนึ่งดังนั้นเนี่ยมันก็ยังขึ้นขึ้นลงลงนึกออกไหมคะถ้าเกิดเรายังไม่ได้เหมือนกับธรรมะของเรามันยังไม่ได้แบบว่าเป็นผู้มีธรรมอะถ้าผู้มีธรรมเนี่ยจะเป็นมีธรรมมาตั้งแต่จิตแล้วก็เจตสิกแห่งการมีธรรมแล้วก็ไม่มีธรรมะที่เป็นฝ่ายอกุศลที่เป็นพาไปอบายภูมินะคะไม่มีแล้วอ่ะอันนี้คือพระโสดาบันนะคะแต่ถ้ายังมีอยู่เนี่ยมันยังจรเข้ามานะคะกระแสต่ำยังไปได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือยังเป็นปุถุชนอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ประมาทกว่าที่พวกเราอะนะคะจะ คือเขาเรียกว่าสงสัยตัวเองไว้ก่อนนะคะสงสัยตัวเองไว้ก่อนแต่ก็อย่าขนาดแบบเชื่อขาดความเชื่อมั่นดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นในลักษณะที่ทำบุญใส่บาตร เราพิจารณาดูอ้าวไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนี่ไม่เห็นเหลือบ่ากว่าแรงอะไรนะคะหรือว่ามาบอกให้สวดมนต์เท่านั้นเท่านี้108จบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะคะบางคนก็จะมองว่าเป็นศีลพัตตปามาสแต่เราก็มองดูว่า แล้วเรามีเวลาทำไหม <laughs> นะเราก็มีเวลาทำไม่งั้นเราก็เอาไปนั่งเล่น Facebook เราไปดูหนังไปอะไรเงี้ยมันก็เอามาศีลพัตตปามาสกับอันเนี้ยยังจะดีกว่านะคะบางอย่างเนี่ยเราอ่านธรรมะมากก็เอาธรรมะมาตีกันเองว่าทำอันนี้จะเป็นอย่างนั้นทำอันนั้นจะเป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราผูกเงื่อนไขนะไอ้ตัวเงื่อนไขเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราขัดแข้งขัดขาตัวเองบางอย่างเนี่ยนะคะมันอยู่แค่การปรับใจนิดเดียวพอปรับใจนิดเดียวแล้วทำก็ไม่ใช่ศีลพัตตปามาสแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ สงสัยตัวเองไว้ก่อนถูกต้องนะคะแล้วก็ดูพิจารณาดูว่าใช่สิ่งที่ดีหรือเปล่านะคะถ้าเป็นสิ่งที่ดีโอเคแต่ถ้าอยู่ดีๆบอกให้เราไปทำอะไรที่แบบว่าดูแผลงๆดูพิเรนอะไรเงี้ยอันเนี้ย ก็น่าพิจารณานะคะก็เราก็กลับมาที่ธรรมะนะคะธรรมะอย่างเหมือนอย่างพี่มิ้นอย่างเงี้ยนะคะ เทวดานะคะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะเทวดามาบอกนะคะองค์เจ้าปู่เจ้าย่ามาบอกว่าปีนี้ฉูดฉาดเข้าไว้นะลูกสีฉูดฉาดเนี่ยแต่งหน้าแต่งอะไรนะคะให้มันมีสีสันนะคะใส่เสื้อเนี่ยนะคะก็เสื้อยันเกาะเพชรแล้วก็เสื้อท้าวสมุทรเทวาเทวีที่นี่มีครบทุกสีเลยนะคะบูชาได้นะคะส่วนหนึ่งเป็นรายได้แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยไปสมทบการสร้างท้าวสมุทรเทวาเทวีที่วัดแสนสุขวิสุทธิวรารามจนเสร็จก็อุดหนุนกันได้นะคะอันนี้เป็นสัมมาอาชีพของพี่มิ้นนะคะแล้วก็ เนี่ยนะคะก็ใส่เลยนะคะใส่แล้วก็สีทาปากหรืออะไรนะคะแต่งหน้าพี่มิ้นก็มา
แต่ขาดไปสีหนึ่งสีน้ำตาล
ค่ะสีน้ำตาลแล้วพี่มิ้นก็พิจารณาดูว่าการแต่งหน้านะคะเราก็ยังแต่งได้เราก็ยังชอบความสวยงามนะคะเราก็แต่งหน้าเราก็การแต่งตัวเราก็สำรวมของเรานะคะใส่เสื้อสีฉูดฉาดก็ยังใส่สีได้แต่ใครยังชอบแต่งตัวเซ็กซี่อยู่หรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะมันไม่ได้บาปมันไม่ได้เบียดเบียนอะไรใครที่ไหนนะคะเราก็ ค่อยๆขยับขั้นธรรมะไปนะคะแล้วเราก็จะทำอย่างพอดีพองามแล้วก็เหมาะสมสมควรเองนะคะแล้วก็พี่มินก็มาพิจารณาดูอ่ะแต่งหน้าอ่ะมันก็ไม่เห็นเสียหายตรงไหนเราก็ยังชอบแต่งอยู่นะคะแต่งเป็นแต่งไม่เป็นบ้างก็เอาให้มันมีความสุขนะคะข้อ2เดี๋ยวโควิดไม่ได้ออกไปไหนนะอยู่แต่บ้านพี่มินไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะยกเว้นถ้าเกิดอย่างเดือนที่แล้วก็มีบวงสรวงท้าวสมุทรเงี้ยเราออกไปยกเว้นแบบที่จำเป็นมากจริงๆซึ่งจริงๆเป็นคนชอบอยู่บ้านอยู่แล้ว เดี๋ยวเครื่องสำอางหมดอายุเอามาแต่งมันเอาไปแต่งไปเลยนะคะให้สีสันสดใสแล้วก็อีกอย่างนึงถ้าเกิดพูดตามหลักจิตวิทยาเวลาคนแต่งตัวแต่งอะไรเงี้ยก็ดูแบบสดชื่นขึ้นมานึกออกไหมคะเนี่ยก็แก้โรคซึมเศร้าได้ด้วยดังนั้นเมื่อพิจารณาดูแล้วเทวดาหรือท่านๆมามีลางบอกเหตุแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เราทำได้ไม่เหลือบากกว่าแรงแล้วเราก็ชอบด้วยอย่างเงี้ยนะคะก็สดชื่นนะคะสดชื่นแล้วก็ทำตามได้แล้วก็พอทำตามไปปุ๊บมันก็สอดคล้องกับที่ท่านแนะนำโชคลาภเข้ามีนู่นนี่นั่นมาเข้ามานะคะ คือเราก็ดูว่ามันอาจจะเป็นหลักพลังงานก็ได้หรือมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับความกระชุ่มกระชวยของจิตใจเรามันก็เนี่ยนะคะมันก็เป็นเหตุที่สอดคล้องเขาเรียกว่าถ่ายทอดมาจากเหตุหนึ่งอาจจะมาจากเทวดาบอกพอเทวดาบอกปุ๊บเนี่ยคือความสัมพันธ์ระหว่างอารมณ์กับจิตใจที่เรา ทำกับสิ่งนี้นะคะมันเกิดเป็นพลังงานแห่งจิตใจที่สดชื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยอ้าวมันก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะคิดตามหลักเหตุผลนะคะโดยที่แบบว่าไม่ใช่ว่าเชื่อสิ่งนั้นเป๊ะๆโดยที่เราไม่รู้ที่มาเราไม่รู้เหตุผลอะไรเลยอยู่ดีๆ miracle อย่างเงี้ยอันนี้คือศีลพัตตปามาที่งมงายนะคะแต่ถ้าเกิดเราลองคิดดูตามหลักเหตุผลอ้อมันมีความเป็นไปได้จากกระแสพลังงานจากอารมณ์เราอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคนะคะดังนั้นเนี่ยก็ฝากให้พิจารณาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่มินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปใครชอบนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปก็ขอให้ร่ำให้รวยให้เจริญความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมปลอดภัยจากโรคโควิดภยันอันตรายทั้งหลายแหล่นะคะที่จะมีเข้ามาหรือที่จะมีมาในการข้างหน้าหรือว่าอุปสรรคของร้ายต่างๆที่ติดตามตัวเรามาจากวิบากกรรมเก่าในอดีตนะคะก็ขอให้บุญกุศลนะคะคุ้มครองทุกๆท่านนะคะให้ปลอดภัยจากสิ่งนั้นแล้วก็ให้พ้นจากความทุกข์นะคะในทุกๆอย่างที่ต้องเผชิญจากวิบากกรรมเก่าโดยเร็วโดยพลันเทินนะคะสาธุสาธุสาธุนะคะสวัสดีค่ะ